สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ ก.เกรียงไกรค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ คลิปของเราเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะ รถลงใหม่สองคันค่ะลูกค้า เป็นรถรุ่นที่ลูกค้าให้หาให้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาถึงแล้วเมื่อวานถึงแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็พอดีไม่ได้อยู่นะคะ เขาก็เลยจัดลงให้ ฝั่งนู้นยังไม่มีล้อใส่เนาะเพราะเป็นแปดน็อตนะคะ เราเพิ่งทำแปดน็อตลูกค้าเพิ่งสั่งเคยสั่งแปดน็อตนะคะ แต่ว่า หัวปกติเป็นตัว แปด ซี นะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ดู โอ้ยไม่ใช่เป็นตัว แปด อี อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวแปดอ่า เจ็ด ซี ก่อนนะคะสำหรับ เจ็ด ซี คันนี้นะคะ ลูกค้าได้สั่งจองไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มีรถให้เลย เพราะว่าเราได้จองไว้แล้วนะคะ ที่เชียงกงเนาะนะแล้วก็จบที่อู่เลยนะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ดูจากหัวของคันนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีผุไม่มีพังเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับหัวของคันนี้ แล้วก็มีอะไหล่นะคะ มาเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปังตอนะคะ อ่า ไม่ปังตอเลดนะคะ อะไหล่แต่งชุดแต่งเลดนะคะมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็กระจังหน้านะคะกันชน แล้วก็ไฟข้อไฟนะคะ ข้างตรงนี้ อ่านะคะ แบบนี้เลยสวยๆ ขากระจกก็เป็นขากระจกเลดนะสำหรับหัวของคันนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ ไม่มีผุเลยนะคะ อ่ะดูภายในของคันนี้กันค่ะ อ่า เบาะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ถือว่าใช้งานมาแล้วเนาะนะคะ แต่ภายในสวยกริบเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เราทำให้ใหม่ซับให้ใหม่หมดเลยนะคะสำหรับเบาะตัวนี้คือเอาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะซับให้ใหม่เพิ่มเติมนะคะทำใหม่ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราทำใหม่อยู่แล้วสำหรับเบาะเนาะไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะคะ เราถอดทำใหม่หมดเลย ส่วนเกียร์หัวเกียร์นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยพวงมาลัยคอนโซลหน้านะคะ สวยกริบนะคะ ดู อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ดูได้เลยนะคะ เห็นไหม สวยงามมากๆ อ่ะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ อ้าว จะสตาร์ทเลยไหม อ่ะ สตาร์ทเลย สตาร์ทเครื่องยกหัว อีกทีหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น เจ็ด ซี นะคะ เป็นตัวปั๊มสาย หัวเดี่ยว จัดหลวม เข้าไปเหตุให้มันแน่น อะ อ่ะ มานี้เลย อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ท่อนะคะ มันก็จะดังประมาณนี้เนาะ เครื่องก็ปกติค่ะนะคะ อ่ะ ข้างล่างหัวเครื่อง โอ้โห ก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ชุดความร้อนด้านบน กันร้อนด้านบนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้ สำหรับคันซีของคันนี้นะคะ เออ ก็จะมี เรียวปลายๆนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะเราย่นเข้ามานะคะ คันซีตัวนี้ก็สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีผุเลยนะคะ ไม่มีสนิมกินเลยสำหรับคันซีตัวคันซีเนาะนะคะ อันนี้ตัวแหนบตัวนี้ก็มากับตัวรถ อ่ะสำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้เลย เป็นตัว เจ็ด ซี นะคะ หัวเดี่ยวค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นตัวปั๊มสายธรรมดา ไม่ใช่เทอร์โบเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคันนี้ถังน้ำมัน สวยงามมากๆค่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ อันนี้คือรถเพิ่งมาลงนะคะ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาด แล้วก็ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำเสร็จเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ตามหารถนะคะ หรือหารถรุ่นไหนสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ เรายินดีบริการทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง สาม แปด สี่ สาม ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ได้สั่งจองรถจากอู่เรานะคะ แล้วก็ให้ประกอบให้นะคะ จบจากจบที่อู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวคันนี้ต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ